ขณะนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มครับพี่น้องครับ จวดจ้าดฟาดบึ้มพี่น้องครับ แล้วกับฮักสาวลาว มีเวลาครับ หลังจากเฮ็ดภารกิจแล้ว มานั่งเล่นพี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ย
สวยพี่นี่เอ๋ย คนงามพี่นี่เอ๋ย
เฮ้ย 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 เขาทำอะไร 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 เขาทำอะไร
ขออนุญาตนะครับ
ป้า แดนเซอร์ก็มีแต่คนสวยๆ แดนเซอร์นะ ป้า พี่น้องครับ ป้า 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 ป้า
จะให้ทีมพระเอก
จวด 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 จวด
นะครับ ออกไป
ออกไปเพลงอื่น
แพ้กันอีก
พร้อมด้วยนะครับ นางเอก
เมื่อกี้เขาร้องเพลงอะไร ชื่อเพลงว่าอะไร
จะออกไปหน้าเวที
เวียงจันทน์เวียงใจ
เพื่อร่วมทำบุญกับพี่น้อง
ร้องได้ไหม
นะครับ แผ่เงินนะพี่น้อง
ให้ 100 ถ้าร้องได้
เข้าวัดบ้านเฮานะพี่น้องนะครับ
จบไหม
นะครับ เดี๋ยวให้ทีมพระเอกนางเอก
ถ้าเต้นด้วยนะ
ไป
ถ้าเต้นด้วย
พี่น้อง
จะให้ 100
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวจะลงอันนั้น
คนละเล็กคนละน้อย
เดี๋ยวจะลงใน
นะครับ แล้วแต่กำลัง
เฟซบุ๊กนะโอเคนะ
นะครับ เพื่อมอบวัดบ้าน
วันไหนบ้างเจอกัน เดี๋ยวให้
นี้ขอบคุณครับ พลทหารทั้งหมดแถวตรง ใส่เท้าปฏิบัติ ทำไมให้ต้องให้ตัวเล็กอยู่ข้างล่าง ทำไมไม่ให้ตัวเล็กอยู่ข้างหลังวะ
ตัวใหญ่เก่งตัวน้อย มันขี้แตกกว่าตี
โอ๊ย เฮ้ยเนาะ ทหารต้องเข้มแข็ง ฝึกมา 3 เดือนแล้ว วันนี้จะได้ปล่อยกลับบ้าน ดีใจไหม
ดีใจครับ
อะไรคะ
คนสวย
กลับบ้านต้องมีระเบียบวินัย เข้าใจไหม
สวย วันนี้อาบน้ำแล้ว
ให้เหมือนอยู่กอง
วันนี้อาบน้ำแล้ว
พลทหารทั้งหมด
นึกว่ายังไม่อาบน้ำ กินข้าวยัง
ยังครับ
จวดหรือยัง
ยังค่ะ
อะไรดัง
ฮะ
อะไรดัง
ฮะ
บ้านนี้อะไรดัง อะไรดัง
ยกอกดูเพื่อน
หนู
หนูดัง
อันนี้ไม่ใช่ยก
เสียงดัง
ยกมงตัวนี้
เป็นหวัด
เป็นหวัด
ฝึกมา 3 เดือนได้แค่นี้เหรอ นี่ดูเพื่อนเขาได้เข้มแข็ง เข้มแข็งเนี่ย
มาเลาะมาบรรยากาศพี่น้องครับ ผมเปิดเปิง สาวงามเปิดเปิง
พลทหารทั้งหมด
ของแท้แท้หวา ของแท้ ของแท้แท้หวา
นี่ครูฝึกจะปล่อยกลับบ้าน
โทกกระเทกกระทาก เอา ขอสักท่อนหน่อย ท่อนฮุก ท่อนฮุก
กระโทกกระแทกกระทาก
แค่นี้ ฮะ
ลืมบาท
อะไรอีก ลืมบาท โอ้ย องค์บาท องค์บาทไปแล้วพี่น้อง องค์บาท
รายงานตัว
ผมเปิดเปิง สาวงามเปิดเปิง คนสวยแท้เนาะคนงามแท้ชื่อเพลงอะไร
อันนี้เป็นเพลงเวียงจันทร์เวียงใจครับ
เวียงจันทร์ยูทูบมีไหม
ยังไงครับ
ยูทูบมีไหมนี่
มีครับผม
โอ้เวียงจันทร์เวียงใจ
แต่ว่าคนที่แต่งแท้ๆน่ะคืออีพ่อแนบครับ
ว่า
ครับอีพ่อแนบแล้ววันนี้อาจารย์นพดลดวงพร
เออ
หรือว่า อีกผู้หนึ่งก็คืออีพ่อแนบนิ้งหน่องสองคนนี้เพิ่น
บ่
เอามาขัดเกลาใหม่อีกรอบหนึง
โอ้
แต่ว่าคนแต่งแท้ๆน่ะอีพ่อแนบ
บ่
แต่ว่าชื่อแท้เราชื่อหยังไงจื่อบ่ได้ แต่ว่าคนน่ะเข้าใจว่าอาจารย์นพดลดวงพรเป็นคน
บ่
บ่แม่น
ม่วนม่วนม่วนเพลงนี้เป็นตาฟัง
แต่ว่านี่
จะเต้น
ครับ
ขอแน่นวีซ่าน่ะโคโซกน่ะขอแน่โคโซกน่ะ
ครับ
ขอแน่วีซ่าโคโซกน่ะคือว่าดีว่าม่วนเนี่ย
เขาบอกไปแล้วพี่
ไปแล้วรีบไปกระโทกกระเทกรีบไปเร็วๆ นี่ครับ ไปเร็วๆ เอาตามมาพี่น้องครับตามมาตามมาตามมา
ตู้เครื่องเสียงเนี่ย โอ้หากินไงเนาะ
อ้าว
มาจากสระแก้ว
หนูมาออดิชั่นเหรอ
มารอแฟนเป่าค่ะ
อะไรนะ
มารอแฟนเป่าค่ะ
นึกว่ามาออดิชั่น ไม่มาเป็นนักร้องเหรอ จากไสนะครับจากไส จากไหนอยู่นี่เหรอ เป็นคนที่นี่เหรอ
เป็นคนสระแก้วค่ะ แต่ว่าบ้านอยู่วัฒนาค่ะ
นึกว่ามาออดิชั่นร้องเพลง <laughs> อ้าวทำไมไม่หลับไม่นอนเนี่ย ไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานเหรอแอบนอนตลอดเลยเนี่ย วันนี้ไม่เห็นทำงานเลยวันนี้ไปไหนไม่เห็นทำงานเลย เมื่อไหร่รถตู้ไปส่งสร้างหาดครับพี่น้องครับสร้างหาดสายจวดพี่น้อง ทางพี่ก็จะไม่พ่อนไม่เจ้ยครับอยู่รถเราโอ้ยมือออกยากอีกแล้ว คนสวยนี่เอ้ยคนงามนี่เอ้ยตมปดเปิงอะไรทีมงานคอตูมครับ หลังจากที่ว่าไม่ได้ทำงาน มาโดนมานานครับนี่อาจจะเป็นทีมงาน จาก ท่าพระทีมงานจากขอนแก่นครับพี่น้องอันนี้จะเป็น อะไรนะ แม่อะไรนะแม่ปอเนาะแม่ปอใสแล้วก็อันนี้ก็ ครูเทียนครับพี่น้องครับ อันนี้หน้าตาเหมือนสมายเนี่ย เป็นอะไรกับสมายเนี่ย เป็นน้องสาว พี่สาวคนนี้เหรอครับใครคนนี้เนี่ย เป็นป้า เป็นแม่น้องมาวินบอก ใครเป็นแม่น้องมาวิน คนนี้เหรอ เอาจริงหรือเปล่าพูดจริงหรือพูดเล่น นึกว่าคนนี้เป็นแม่มาวิน <laughs> คนนี้เป็นอะไรกับคนนี้น่ะ เป็นหลานเหรออ๋อนึกว่าเป็นลูกสาว อันนี้มีลูกสรุปมีลูกไหมดิ ว่าหยอกว่าโฮมว่าพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ตูม ปกติก็ฮู้จักกันนะครับ แต่ว่าหยอกว่าแซวกันครับพี่น้องครับ อ้าว มันจะไม่กลับเหรอ กลับไหมเนี่ย กลับไหม ไม่กลับเหรอ โอ้
คนกลับแล้ว
ว่าไงมือกลอง จวด โอ้ สุดยอดครับ อาจารย์ชื่อว่าอะไรอาจารย์ อาจารย์ชื่อว่าอะไร
สิงโตครับ
สิงโตจากไสครับ ครับ
จากหนองบัวลำภูเหรอครับ
หนองบัวลำภูครับ มือกลองครับ จวดเป็นจวดครับ สุดยอดเลยครับ มือกลองครับ ครับ ต่อมาพี่น้องครับ มาเบิ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วครับ สิไปนอนกันนะพี่น้องเด้อ ลุงตู่สิไปนอนแล้วครับ มื้อนี้ได้เวลา
เพลงอะไร
จวดจัด
เด้งดึงครับ เด้งดึงครับ มันร้องว่าไง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ อะไรมาเจออยู่ข้างเด้งดึงไป
อะไร มาพี่น้องเบิ่งสาวๆ สระแก้วครับพี่น้องครับ ป้าด เป็นคนงามๆ พี่น้องครับ สระแก้ว มีแต่รุ่นแบบ โอ้ย มาเป็นก็เป็นผู้ใหญ่ผู้ดีผู้ดีครับพี่น้องครับ เอา เลือกเอาพี่น้องครับ
คนต่อไป
ผู้ใดงาม จะไหนเบิ่งเอาพี่น้องครับ
ผมนายปิยะจากแก้ว
สายตาตัวผ่าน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 
มาจากไหน
ครับพี่น้องครับ
มาจากระยองฮี
ยอมรับเลยคนหลายครับ คันเก็บบัตรข้าวส้มหลายปานนี้ โอ้ย รวยแล้วพี่น้องเพื่อนครับ
คนระยองพูดฮี อ๋อ หมายถึงว่าขับรถหลายต้องมีฮี ครับ เออ เข้าใจง่ายดีเลย
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีครับเด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไป
ไปดูฮี